มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดีเจมะตูมเพิ่งจัดปาร์ตี้วันเกิดก่อนติดโควิดไปเจอนางเอกดังและเพื่อนดีเจค่ะ พบดีเจมะตูมนะคะเพิ่งจัดปาร์ตี้วันเกิดก่อนติดโควิดนะคะได้ไปเจอนางเอกและก็ดีเจคนดังทำให้บุคคลทั้งหมดนะคะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะติดโควิด -19 ได้ค่ะ วันที่ 20 มกราคมนะคะดีเจมะตูมได้โพสต์คลิปแจ้งตัวเองติดโรคโควิด -19 พร้อมทั้งขอโทษเพื่อนคนใกล้ชิดนะคะที่อยู่ข้างตัวมะตูมภายในระยะเวลา 14 วันอาจต้องให้กักตัวค่ะโดยระบุว่า สวัสดีทุกคนนะครับเมื่อคืนมะตูมไปตรวจโควิดมากับคุณแม่นะครับซึ่งผลของคุณแม่ออกมาเป็นลบแต่ว่าผลของมะตูมเป็นบวกนะครับซึ่งตอนนี้ทางโรงพยาบาลกำลังเอารถมารับมะตูมไปรักษาตัว มะตูมต้องขอโทษด้วยที่อาจจะแบบโทรแจ้งหรือว่าบอกเพื่อนคนใกล้ตัวที่เจอตัวมะตูมภายในระยะเวลา 14 วันอาจไม่ครบ เลยต้องขออนุญาตแจ้งผ่านทาง IG ก่อนนะครับยังไงต้องขอโทษแล้วก็ขออภัยในความไม่สะดวกมาก่อนนะครับขอบคุณมากครับ นอกจากนี้นะคะมดดำคชาภายังเผยในรายการหนึ่งจนทำเอาพิธีกรร่วมอย่างหนุ่มกรรชัยกับผัดไทยตกใจกันยกใหญ่ค่ะ โดยมดดำนะคะยังเล่าด้วยว่าน่าจะติดจากเชียงใหม่โดยหลังจากกลับจากเชียงใหม่เมื่อช่วงปีใหม่นี้มะตูมก็กักตัวอยู่ห้องตลอดไม่ได้รับงานเลยโดยหลังจากได้คุยกับมะตูมทราบว่าได้ไปตรวจโควิดกับคุณแม่เมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมาก่อนผลจะออกมาติดเชื้อค่ะ รายการข่าวแจ้งนะคะว่าวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมามีภาพดีเจมะตูมที่เพิ่งจะจัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิด โดยมีเพื่อนและก็คนสนิทเข้ามาร่วมงานจำนวนหนึ่งนะคะนอกจากนี้ในช่วงที่ผ่านมายังพบว่ามีดารานักแสดงระดับนางเอกแล้วก็ดีเจชื่อดังมาพบเจอมะตูมด้วยค่ะทำให้บุคคลทั้งหมดเป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาจติดเชื้อได้ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่ดีเจคนดังเผยแพร่คลิปดังกล่าวออกไปนะคะปรากฏว่ามีคนเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนะคะในส่วนของเพื่อนสนิทในวงการอาทิต้นหอมสกุลตรารัศมีแขฟ้าเกื้อล้นแล้วก็ใบเฟิร์นพัสกรนะคะ ผู้สื่อข่าวนะคะได้รับการยืนยันจากผู้จัดการส่วนตัวของทุกคนว่าไม่ได้เจอดีเจมะตูมตั้งแต่วันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ รวมไปถึงทางต้นหอมนะคะได้เดินทางไปตรวจโควิด -19 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งผลออกมาเป็นลบนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะขอเป็นกำลังใจให้คุณมะตูมหายไวๆนะคะ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านและหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะทุกคนไม่ประมาทการจะตกค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ